สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยกับรายการสารสารสาระเพื่อประชาชน เป็นรายการที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสงครามได้จัดทำขึ้นเพื่อต้องการที่จะให้ความรู้ด้านกฎหมายเด็กและเยาวชน กฎหมายครอบครัวเป็นหลักค่ะ แต่หากมีกฎหมายอื่นๆที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องเราก็จะนำมาพูดคุยกันด้วยสำหรับครั้งนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการขอให้ศาลถอนการจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรค่ะ อายุความในการฟ้องนะคะ การจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรนั้น ชายผู้ขอจดทะเบียนต้องเป็นบิดาที่แท้จริงของเด็กด้วย หากจดทะเบียนไปแล้วปรากฏว่าผู้ขอจดทะเบียนไม่ใช่บิดาที่แท้จริงของเด็ก ผู้มีส่วนได้เสียมีสิทธิ์ฟ้องขอให้ศาลถอนการจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรได้ จะต้องฟ้องภายในสามเดือนนับแต่วันที่รู้การจดทะเบียน และห้ามฟ้องเมื่อพ้นสิบปี นับแต่วันจดทะเบียน ดังที่บัญญัติ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าห้าสี่ ผู้มีส่วนได้เสียจะขอให้ศาลถอนการจดทะเบียนเด็กเป็นบุตร เพราะเหตุว่าผู้ขอให้จดทะเบียนนั้นไม่ใช่บิดาก็ได้ แต่ต้องฟ้องภายในสามเดือนนับแต่วันที่รู้การจดทะเบียนนั้น อันหนึ่ง ห้ามมิให้ฟ้องเมื่อพ้นสิบปีนับแต่วันจดทะเบียนค่ะ ผู้มีสิทธิ์ฟ้อง ผู้มีส่วนได้เสียที่จะฟ้องได้ เช่น ภรรยาหรือบุตรชอบด้วยกฎหมายของชาย เพราะถ้าชายจดทะเบียนเด็กที่ไม่ใช่สายโลหิตของชายเป็นบุตร ชายก็ต้องอุปการะเลี้ยงดูเด็กที่ไม่ใช่สายโลหิต อาจทำให้ชายมีภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวมากขึ้น ภรรยาหรือบุตรชอบด้วยกฎหมายของชายจึงเป็นผู้มีส่วนได้เสีย หรือหากชายถึงแก่ความตาย บุคคลที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกของชายก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียค่ะ อย่างไรก็ตามบุคคลที่น่าจะเป็นผู้มีส่วนได้เสียมากที่สุดก็คือ ชายที่จดทะเบียนเด็กเป็นบุตร เพราะเมื่อจดทะเบียนแล้วก็มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูเด็กที่เป็นบุตรค่ะ ผู้ไม่มีสิทธิ์ฟ้อง ชายที่จดทะเบียนเด็กเป็นบุตรจะฟ้องขอถอนการจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรไม่ได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าห้าเก้า เมื่อได้จดทะเบียนเด็กเป็นบุตรแล้วจะถอนมิได้ เพราะก่อนที่จะจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่าเด็กเป็นบุตรของตนจริงหรือไม่ เมื่อชายไปจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรแล้ว กฎหมายจึงปิดปากไม่ให้มาฟ้องถอนการจดทะเบียนในภายหลังค่ะ วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาที่นำเสนอในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ